สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่อู่ป.เจริญการช่างครับ อู่ช่างปุ๊ พามาชมตัวเล็กครับ กำลังขึ้นงานเลยยังไม่มีรถเสร็จนะครับนี่ มาตามคำขอครับ สเปคเล็กๆ เดี๋ยวให้ ช่างปุ๊ บอกสเปคหน่อย
ตัวนี้จะเป็น 10 HT
ครับ
42 ข้อ
42 ข้อ roller เท่าไหร่พี่
roller ล่างจะ 9 ลูก
ครับ
roller ล่าง 9 ลูก 42 ข้อ ปั๊มแฝด21 มอเตอร์เป็นเบอร์ 40 เครื่องก็จะมี
ครับ
2 รุ่นจะมี JO 5C กับ IWO 117
ครับผม
แล้วก็ตู้5 ฟุต 2
ครับ
ตู้5 ฟุต 2 อุ้มประมาณตัน 4 ปาก2 เมตร 60ระยะนวด
ครับ ถัง อุ้มนี่พับได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะอ๋อ
แบบนี้เลย คือเอาไว้แทนรถเล็กได้เลย
ครับผม
แต่ยังไม่เสร็จรายละเอียดเยอะนะ
ครับ
ปากคอตัวอย่าง มีแค่นี้แหละ
ครับ
ต้องค่อยๆทำไป
ครับผม ราคาเริ่มต้น ตอนนี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่พี่
ราคา 1.5 ล้าน
1.5 ล้าน
ถ้าเป็น JO จะ 1.55 ล้าน ราคาเริ่มต้นนะ
ครับ
ก็เอาไว้สำหรับนาแปลงเล็กนี่พอดีทำตามยอดจอง
อ๋อครับ
พอดีมียอดจองอยู่คัน
คันนี้ส่งที่ไหนครับ
ต้องเชียงใหม่
อืม น้ำหนักอยู่ประมาณเท่าไหร่
น่าจะ5 ตันกว่าจะไม่ให้เกิน6 ตัน
ครับอ๋อถือว่าไม่หนักมากเนาะ
ใช่
ครับ
โลเบ้
พามาชมครับ จัดให้ตามคำขอครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ส่วนตัวถังอุ้มก็จะพับไม่ได้นะท่านผู้ชม สเปคเล็ก ถือว่า น่าใช้นะ ผมว่า แจ๋วเลย ก็ ยังไม่มีรถเสร็จนะครับ ก็เลยขออนุญาต ช่างปุ๊ครับ มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อนครับ พื้นที่ก็อาจจะ แคบๆนิดนึง นี่ครับ สวยนะ ผมว่า นี่ครับ สมราคาครับ สเปครถ จับน็อตนะ จับน็อต จับน็อตหมดเลย แล้วก็ได้เป็นสแตนเลส เดี๋ยวต้อง มาตอนเสร็จครับเนี่ยเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมครับ ตอนเสร็จน่าจะ สวยครับ ตู้ผมว่าตู้เขาใหญ่นะ ลม ล้อนำจะเป็นหนีบเอานะแบบนี้ดีนะครับเนี่ย น็อต3ตัวครับน็อต3ตัว ป่องตัวนี้ป่องฟาง แหมน่าเสียดายครับ ไม่มีตัวที่เสร็จ ติดตามไว้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเสร็จ แล้วผมจะมาถ่ายให้ชม งานก็ถือว่างานเชื่อมนี่แน่นนะ แล้วก็น้ำหนักตัวนี่ ไม่เยอะน้ำหนักไม่เยอะ ประมาณไม่เกิน6ตัน สำหรับคนที่งบน้อยนี่ ใช้สาลี บรรทุกได้นะ เอารถ ไถเกษตรกรหรือว่ารถปิกอัพก็ได้นะ แต่ก็จะอันตรายนิดนึง ใช้สาลีลากเอา หรือว่ามี6ล้อก็น่าจะโอเคครับ สำหรับรถเล็กขนาดนี้เนาะ หน้าครับ แจ๋วเลยอ่ะบัลลังก์ อันนี้ขึ้นไว้แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชม ตัวใหญ่ครับ คลิปนี้ มาตามคำขอครับ FC อยากชม รถเล็กๆครับนี่มานำเสนออู่ปอเจริญการช่างครับ ใครสนใจก็ติดต่อคอมเมนต์มาครับ แจ๋วเลยอ่ะ ก็หายากอยู่นะอู่ต่อรถเล็กๆแล้วต่อขึ้นเองแบบนี้ บางอู่ก็จะสั่งตู้มาแล้วก็มาประกอบให้นะ สำหรับอู่นี้ก็จะขึ้นงานเองทั้งหมด ส่วนมากจะจับน็อตนะครับ จับน็อตกันหมดเลย ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปชมตัวใหญ่ครับฝากไว้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยครับสวัสดีครับ